ก็สวัสดีครับผม คลิปนี้นะฮะจะพามาดูทางออกฉุกเฉินของรถขุดนะฮะรถขุด อันนี้จะเป็นของยี่ห้อฮิตาชินะครับยี่ห้อฮิตาชินะครับผมของฮิตาชิเนี่ยทางออกฉุกเฉินเขาจะอยู่ที่ กระจกหน้า ในกรณีขึ้นจากเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นพลิกคว่ำหรือเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะฮะทางออกฉุกเฉินถ้ากรณีเราเปิดประตูไม่ได้นะครับ ใช้ค้อนเคาะนะครับเคาะที่กระจกหน้าเห็นไหมฮะเขาจะมีสัญลักษณ์ออกทางออกฉุกเฉินนะแล้วก็ กระจกหลัง นะครับ กระจกหลังก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ โดยใช้ค้อนนะครับเขาจะมีค้อนมาให้ ใช้ค้อนตัวนี้เป็น เคาะนะครับเคาะแล้วก็ถีบ เคาะแล้วก็ถีบเอาออกไปเลย แล้วก็ให้ตัวเราออกไปได้ นะครับ ผม แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันก็ใช้ค้อนเคาะนะฮะ ส่วนของซูมิโตโม่ ซูมิโตโม่ก็เขาก็ใช้ค้อนเคาะเหมือนกัน หรือถ้าเกิด เขาออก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 ค้อนเคาะไม่แตกหรือถ้าฉุกเฉินก็ สลูปข้างข้างบนหลังคานะฮะของซูมิโตโม่ก็สามารถเปิดเปิดได้เลย เปิดแล้วก็ อ่าเอาตัวออกไปเลย เพราะของซูมิโตโม่เนี่ย บางทีอ่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุนะ รถพลิกคว่ำไปปุ๊บเนี่ย สลูปตัวเนี้ยมันจะเปิดเองเลย มันจะเด้งเปิดเองเลยปุ๊บมันก็เด้งเปิดเองเลย ส่วนของแคทนะครับ ส่วนของแคทเขาจะเป็น ตัวดึงข้างหลัง กระจกข้างหลังนะฮะ ก็จะมีห่วงให้ดึง แล้วก็มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางออกฉุกเฉิน ก็ใช้ดึงห่วงดึงขอบยางออกมา แล้วก็ใช้เท้าถีบกระจกออกไปแล้วก็ มุดออกไปในทางนั้นนะครับ ผม ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ